พาคุณผู้ชมไปติดตามอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในสังคมนะคะโดยเฉพาะไปติดตามการฟื้นฟูป่าต้นน้ำและสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนอย่างยั่งยืนผ่านโครงการดีๆอย่างโครงการที่มีชื่อว่าอมก๋อยโมเดลที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ โดยมูลนิธิเจริญโภคภัณฑ์พัฒนาชีวิตชนบทที่มุ่งมั่นยกระดับคุณภาพชีวิตชุมชนควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ธรรมชาติโดยล่าสุดค่ะประธานกรรมการเครือ CP ได้ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าของโครงการและร่วมกันปลูกต้นไม้เพื่อร่วมฟื้นฟูป่าต้นน้ำตามเป้าหมายที่มูลนิธิตั้งไว้บนเนื้อที่ 10,000 ไร่ ซึ่งความน่าสนใจของโครงการนี้นะคะยังเป็นการดึงความร่วมมือภาครัฐชุมชนกลุ่มธุรกิจ CP ร้อยเรียงความดีสร้างสมดุลทางระบบนิเวศคนป่าสัตว์ให้อยู่ร่วมกันได้อย่างสมบูรณ์ติดตามจากรายงานของคุณธัญพรสุวรรณรัตน์เลยค่ะ
การพัฒนาคุณภาพชีวิตคนในพื้นที่ให้อยู่คู่กับป่าต้นน้ำซึ่งเป็นแหล่งธรรมชาติที่สำคัญได้อย่างยั่งยืนเพื่อสร้างสิ่งแวดล้อมและคุณภาพชีวิตที่ดีให้คนในชุมชน เจตนารมณ์ของเครือ CP โดยมูลนิธิเจริญโภคภัณฑ์พัฒนาชีวิตชนบทที่มุ่งมั่นฟื้นฟูรักษาป่าต้นน้ำที่มีถึง99%ในพื้นที่อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่พื้นที่ที่เต็มไปด้วยวิถีชาติพันธุ์มีชุมชนกะเหรี่ยงทำไร่หมุนเวียนมากที่สุดภายใต้โครงการอมก๋อยโมเดลโดยมีเป้าหมายฟื้นฟู 10,000 ไร่ตามแผนยุทธศาสตร์ 5 ปีจนถึงปี 2569 ภายใต้การดำเนินงาน 6 โมเดลหลักเพื่อหวังให้คนอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างสมดุล การปลูกป่าต้นน้ำเพื่อการอนุรักษ์เป็นหนึ่งในโมเดลสำคัญการฟื้นฟูของโครงการนี้ที่ชวนคนในชุมชนมาร่วมมือกันโดยนายสุภกิจเจรวนนท์ประธานกรรมการเครือเจริญโภคภัณฑ์ดร.อาจเตาลานนท์รองประธานอาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์ นายพงษ์วิเศษไพฑูรย์ประธานกรรมการกลุ่มธุรกิจเกษตรอุตสาหกรรมสัตว์น้ำเขตประเทศอินเดียบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนายยุทธศักดิ์ภูมิสุรกุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท CPO จำกัดมหาชนดร.นฤทธิ์ธรรมเกื้อกูลประธานคณะผู้บริหารกลุ่มธุรกิจโลตัสเอเชีย นายวิเชียรจึงวิโรจน์กรรมการบริหารบริษัท CPO จำกัดมหาชน นายจอมกิติสิริกุลรองกรรมการผู้จัดการอาวุโส ด้านพัฒนาความยั่งยืนภาครัฐและกิจการสัมพันธ์เครือเจริญโภคภัณฑ์ และพลตำรวจโทปิยะตาวิชัยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 พร้อมด้วยคณะผู้บริหารกลุ่มธุรกิจในเครือเจริญโภคภัณฑ์มูลนิธิเจริญโภคภัณฑ์พัฒนาชีวิตชนบทและหน่วยงานภาครัฐลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าโครงการอมก๋อยโมเดลและร่วมปลูกต้นไม้อาทิต้นจำปาป่าไผ่มะขามมะม่วงมะยงชิดกระท้อนพุทราเงาะจำนวนกว่า 200 ต้นบนพื้นที่ 5 ไร่ภายในแปลงพื้นที่สร้างป่าสร้างรายได้ของนายปัญญาสุดใจ ณ บ้านยางเปียงใต้ ตำบลยางเปียง หนึ่งในเกษตรกรในโครงการอมก๋อยโมเดล การลงพื้นที่ปลูกต้นไม้ครั้งนี้ในโครงการอมก๋อยโมเดลนะคะ ก็ถือว่าเป็นการฟื้นฟูแล้วก็อนุรักษ์ป่าต้นน้ำที่สำคัญแห่งหนึ่งของประเทศไทยค่ะ นอกจากจะเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวนะคะ ยังเป็นการสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนด้วย เพราะว่าที่นี่นะคะเขาใช้การเพาะปลูกแบบเกษตรผสมผสานค่ะ นายปัญญาสุดใจเกษตรกรในโครงการอมก๋อยโมเดล รู้สึกดีใจที่เครือซีพีสนับสนุนกล้าไม้ ทั้งไม้ป่าและไม้ผล พร้อมกับจะช่วยดูแลจนกว่าต้นไม้ที่ปลูกจะออกผลผลิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว
รู้สึกว่าดีใจและก็ว่าขอเปิ้นช่วยเหลือจริงๆอยากมันดูแลช่วยกันเปิ้นก็ว่าปลูก ต้นไม้ผสมผสานนี้ไม้ผลเนาะต่อไปนี้จะได้ขาย จะได้กินดูแลดีอีกอ่ะเอาปุ๋ยอะไรอย่างมาใส่ให้มันจะได้กินได้ผลก็ไอ้น่ะมันมีมะม่วงได้บะม่วงมาใส่นี่100 ต้นเนาะเงาะนี่สัก20 ต้นมาได้ที่ของผลดีๆเนี่ยมันบอกให้มีแต่ได้ครับ มีมะขามนี่20 ต้น พลอย20 ต้นครับถ้าว่าเปิ้นแปลงระบบน้ำจริงๆให้ปุ๋ยดูแลจริงๆมันก็จะขึ้นดี
สำหรับโครงการอมก๋อยโมเดล ได้รับการสนับสนุนและผนึกกำลังจากภาครัฐ ได้แก่กระทรวงมหาดไทย กรมป่าไม้ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช กรมส่งเสริมการเกษตร สถาบันวิจัย และพัฒนาพื้นที่สูงอำเภออมก๋อย อบต.นาเกียน อบต.ยางเปียง อบต.นาเกียน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานมหาวิทยาลัยแม่โจ้ และกลุ่มธุรกิจ CP โดยมีเป้าหมายร่วมกันคือพัฒนาชุมชน ยกระดับคุณภาพชีวิตให้คนสามารถอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างสมบูรณ์ ควบคู่การอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่อมก๋อยอย่างยั่งยืน ธัญญาพร สุวรรณรัตน์ สำนักข่าว TNN รายงาน
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ